สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับ Pookสาวเมืองโคราชนะคะ วันนี้จะมากินขนมจีน ขนมจีน ขนมจีนนะ มีลูกชิ้นด้วยเนาะ ชิ้นจัมโบ้นะ ชิ้นจัมโบ้เห็นไหม แล้วก็มีผักนะคะ มีผักสลัดเนาะ เป็นผักสลัดสีม่วง แล้วก็ กระหล่ำปีนะ อันนี้ผักแค่นี้ กินแค่นี้นะ อ่ะ ได้ที่ยัง จะลุยแล้ว ตั้งท่านานเหลือเกิน ไม่กินสักที จะอืดหมดแล้วเนี่ย นะ ขนมจีน มาเด้อ มาเด้อ เพื่อนๆจ๋า มากินขนมจีน ยำขนมจีนนะ ก็จะซื้อน้ำยามันมาด้วยเนาะ แต่ก็กินยำดีกว่า เพราะว่า กินแบบยำๆให้มัน ลุยแล้วเด้อจ้ะ เพื่อนๆ ขนมจีน ใส่ปลาร้าแบบเยอะๆหน่อย มีกากหมูฝอยๆ แล้วก็ แล้วก็มี ปลากรอบ ชิ้น จัมโบ้อร่อยนะ บางที บางทีกินเล่นอ่ะ อืม ชอบกินเล่น แต่นึ่งนะ อันนี้เขานึ่งมาแล้วเราก็มานึ่งอีกรอบนึงเนาะ ใหญ่ โบ้ใหญ่ ถ้าเราซื้อมาใหม่ๆอ่ะ จะอร่อย เหมือนเขาทำใหม่ๆมานะ เจ้านี้เขาทำใหม่ๆนะ เพราะไม่ค่อยมีค้างคืนเท่าไหร่ อร่อย ลูกชิ้นเจ้านี้จะมีแต่เนื้อ ไม่มีแป้งนะ เขาไม่ใส่แป้ง ขายดีเจ้านี้ตลาด บางเจ้าเราซื้อมานะ แป้งเยอะ แป้งเยอะมาก พอเรากินอ่ะ เรารู้เลยว่าแป้งมาก ใส่แป้งเยอะ อันเนี้ยเป็นหมูล้วนๆ หมูก็หมูเนื้อก็เนื้อ กะหล่ำ ผักสีม่วง ผักสลัดเนาะ กินกับสลัด ส้มตำก็ได้ ขนมจีนก็ได้ โอเคนะ เข้ากัน ใส่ถั่วพูลงไปด้วยเนาะ ใส่ถั่วพู หั่นเป็นชิ้นๆ ไม่รู้เสียงเพลงเข้าไหมเพราะว่า <coughs> มีข้างบ้าน ยายข้างบ้านเขาเปิดเพลงแบบ อ่า วิทยุอ่ะ อืม ยำไม่ได้ใส่อะไรมากเลยเพื่อนไม่ใส่อะไรเลย ไม่ได้ใส่หมู ไม่ได้ใส่ไก่ ไม่ได้ใส่อะไรเลย <laughs> ยำแบบธรรมดาเนาะ ยำใส่น้ำปลาร้าใส่ แล้วก็ใส่ผัก ใส่แค่ปลากรอบแล้ว กากหมูอะ กากหมูเล็กๆฝอยๆอะ จะใส่หมูยอก็เราก็มีลูกชิ้นจัมโบ้แล้วเนาะ แต่ปากเบ้อเร่อเลย <laughs> จะใส่ทั้งลูกก็ไม่ไหว มันใหญ่เกิน ขอกัดครึ่งแล้วกันเนาะ ดูเวลาก่อน <coughs> เดี๋ยวมันจะเยอะ ไม่รู้จะกินหมดหรือเปล่า ทุกครั้งทำก็กินไม่ค่อยหมดเลย เวลาทำน่ะทำเยอะทำเยอะเนาะ คือมันเหมือนหิวมันอยากเนาะก็ทำเยอะๆนะ แต่พอเวลากินจริงก็ กินก็ไม่ค่อยหมด เสียงลมข้างนอก บ้านมันอยู่ติดกันเนาะ <coughs> มันจะได้ยินเสียง เวลาเพื่อนบ้านเขาคุยกัน หรือมีอะไรก็ช่าง ก็จะได้ยิน บางทีนั่งกินนะ นั่งกินจนจะหมดแล้วอ่ะ เพิ่งหันไปเห็น อ้าว ไม่ได้กดสตาร์ทนี่นะ จะเป็นอย่างเงี้ย จะกลายเป็นแบบกังวลอะ ภาพมันจะแบบดำๆมืดๆ เพราะว่าแสงข้างนอกเนาะ เห็นไหม ขยับไม่โดนแสง มันก็ไม่สว่าง เหมือนเราขยับโดนบังแสงมันก็มืดเนาะ โอ้ได้ยินเสียงเพลงข้างบ้าน กลัวมันจะเข้า แต่ว่าคงไม่เข้า มันก็คงจะไม่ดังมากเท่าไหร่เนาะ คิดว่านะ เปิดวิทยุไง ไม่หมดแล้วเพื่อน พอเริ่มอิ่มแล้ว โอเคเพื่อนๆจ๋าจะไปแล้วจ้านะ อิ่มแล้วอิ่มแล้วก็จะไปนะคะเพื่อนๆจ๋าเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปนะคะ ดูซิว่า Pookสาวเมืองโคราชจะเอาอะไรมาให้เพื่อนๆได้ดูได้ชมอีกนะคะ อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับ Pookสาวเมืองโคราชด้วยนะจ๊ะ สั่นกระดิ่งดิ้งดิ้งด้วยนะ สั่นด้วยนะ ถ้าไม่สั่นนะ ก็จะไม่รู้ความเคลื่อนไหวของ Pookสาวเมืองโคราชนะคะ นะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะ ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ไปแล้วไปแล้ว <coughs> อิ่มจริงๆ <laughs> ไปต่อไม่ได้แล้ว ฝืนไม่ได้แล้วล่ะค่ะ